สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องมาหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดง สวัสดี วันอาทิตย์สีแดงและวันแห่งครอบครัวนะคะ พี่น้องนะ แล้วก็ เป็นคลิปแห่งความบันเทิง และก็คลิปแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเช่นเดิมนะคะ พี่น้องนะ ในวันอาทิตย์นี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้องหลายท่านก็จะพักผ่อนนะคะ อยู่กับครอบครัวก็คือถือว่าเป็นวันครอบครัวก็แล้วกันนะคะ พี่น้องคะแต่บางท่านก็อาจจะทำงาน แต่ส่วนน้อยล่ะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์กันใช่ไหมคะพี่น้องคะแต่เราก็ยังคงที่จะต้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเช่นเดิมนะคะ เพื่อไม่เสียเวลาในวันนี้ก็มาดูกันว่าพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนบ้างวันแรกนะคะทำนายโดยรวมนะคะพี่น้องคะ พี่น้องวันอาทิตย์ก็ทำงานนะคะยังคงเป็นแม่ทัพอยู่นี่ราชินีถือไม้เท้าไหนไหมคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วง่วนกับบริวารนะคะ เครือญาตินี่แล้วก็ไม่ได้ดังใจกับบริวารเท่าที่ควรนะแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์ขาระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะเอ็นข้อกระดูกหน่อยนะไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวค่ะในวันพรุ่งนี้อยู่กับครอบครัวจริงๆด้วยนะคะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยค่ะบางท่านก็ยังคงที่จะต้องทำงานลุยๆแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะทำงานบ้าน <laughs> นะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักบุตรหลานนี่อย่างนี้นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะโชว์ในเรื่องกิจการการงานดีมากๆสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะและก็ส่วนของครอบครัวก็อบอุ่นอบอุ่นดีนะ ไม่มีอะไรเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะแต่เราก็อย่าระมัดเอ่ออย่าประมาทนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างที่ว่าดูแลตัวเองดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรคิดการวางแผนนะคะหาความรู้ใส่ตนเอง นะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่า ถ้าจะทำอะไรนั้นเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีข้อมูลรวบรวมข้อมูลรวบรวมหลักฐานเนี่ยอย่างเป็นระบบระเบียบเนี่ยอย่างนี้นะคะเพื่อความไม่ประมาทนั่นเองค่ะ The Magician แล้วทุกอย่างนั้นก็จะเป็นไปตามแผนที่เราเขียนเอาไว้วางเอาไว้นะคะกำหนดนะคือพี่น้องวันอาทิตย์มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นทำนายโดยรวมบอกว่าในวันพรุ่งนี้นะคะก่อนหน้านี้นั้นมีความรู้สึกว่าหวงแหนนะคะในเรื่องของการเงินละนักฝืดฝืดนะแล้วก็พยายามจัดสรรปันส่วนการเงินนั้นออกเป็นสี่กองกองนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะขยับใช้ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องได้เลยสำหรับพี่น้องวันจันทร์เนาะแล้วก็มีภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ค่อนข้างที่จะแม่นนะและในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงที่จะเป็นแม่ทัพอยู่และก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ของตัวเองนะอ่าราชินีดาบก็คือหมายความว่าเอาแต่ใจตัวเองหน่อยหนึ่งนะสำหรับราชินีท่านนี้นะพี่น้องวันจันทร์นะจะให้ได้ดั่งใจทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะคะและคิดว่าอยู่บ้านอยู่ช่องนะคะอยู่สำนักงานก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้ดูดีน่าอยู่นะคะนี่อย่างนี้โยกย้ายซะบ้างก็จะเป็นการแค่เคล็ดนะคะในเรื่องของสถานที่อยู่และสถานที่ทำงานนะคะพี่น้องวันจันทร์นะไม่มีอะไรนะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้ ทักพิเศษเรื่องระมัดระวัง ในเรื่องของ เอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่เราลุ่มหลงมัวเมา นะคะอ่าอย่างเช่นการลงทุนลงหุ้นเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะพี่น้องนะเราต้องต้องเขาเรียกว่า ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหนึ่งต้องมีข้อมูลอย่างเช่นเล่นหุ้นอย่างนี้นะคะเราก็ต้องศึกษาในตัวของหุ้นนะคะ ให้ดีอ่าให้มีความรู้เราถึงจะเล่นได้และอย่าเกิดความโลภ ถ้าพี่น้องวันจันทร์เกิดความโลภนะคะมันก็จะคว่ำนะสำหรับซาตานนะคะคือไพ่ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่เรา ทำอะไรที่ในลักษณะเป็นการลงทุนนะและหาเงินโดยวิธีการง่ายๆนะอย่างนี้มากกว่าถามว่าได้ไหมได้ค่ะแต่เกิดความโลภไม่ได้นะคะพี่น้องวันจันทร์นะอ่าขอบอกไว้ก่อนเรื่องเดียวค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสี่นะคะมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสี่นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่าโอ้ยยังแบกภาระหนักๆยังทำงานหนักๆนะคะแต่ว่าสำเร็จหลักค่ะพี่น้องวันอังคารก็เช่นเดียวกันนะคะและก็ยังคงที่จะมองหาจังหวะในเรื่องของการหาเงินนะมีโครงการในหัวในเรื่องของการหารายได้เข้ามา อ่ามีโครงการในหัวที่จะมีโปรเจกต์งานและมีการขยายกิจการหรือหาอาชีพเสริมอย่างนี้คือพี่น้องวันอังคารนะคะสามารถที่จะวางแผนและก็หาแนวทางได้และคิดว่าถ้าเราได้ลงมือทำมันก็จะได้เป็นเม็ดเงินเข้ามานะคะพี่น้องค่ะกองอยู่ข้างหน้าแน่นอนค่ะลุยๆเลยนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะดีเหมือนกันค่ะและก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรน่าเห็นไหมคะ คิดการลุยๆนะคะและก็สำเร็จนะโดยพระราชินีนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วล่ะพี่น้องวันอังคารขึ้นแล้วล่ะนะคะ ขึ้นนะคะต่อไปนี้นะไม่มีไม่มีคำว่าตกนะคะเอาอย่างนี้นะอ่าผลักให้พี่น้องวันอังคารขึ้นนะคะด้วยไพ่นี้เป็นตัวการันตีนะคะคือราชินีเนาะเศรษฐีในไพ่เศรษฐีนะคะโอเค มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขเจ็ดมีเลขสามนะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขเจ็ดมีเลขสามนะคะ พี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันทำนายโดยรวมนะคะ อ่าพี่น้องวันพุธกลางวันการงานก็ดีแต่ในลักษณะของการทำงานโดยการใช้ เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าไม่อยู่กับที่เป็นการเดินทาง ติดต่อประสานงานหาลูกค้านะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้พี่น้องวันพุธกลางวันก็ ถ้าเป็นส่วนของกิจการก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะ คล้ายๆว่าจะเป็นปกติแล้วแหละนะคะสำหรับสองไม้เท้ามีคนเกื้อหนุน มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะ คือสำหรับไพ่ใบนี้ แต่ในวันพรุ่งนี้มีเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่จะทำให้พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ย ตัดสินใจนะคะ และมีความรู้สึกว่าอึดอัดนะ เครียดอ่าตึงเครียด ทีนี้จะถามว่าเป็นเรื่องอะไรล่ะ ถ้า ตัวตนนั้นขึ้นสองไม้เท้าก็น่าจะเป็นในเรื่องของกิจการและการงานเนาะนะมี ในบางท่านก็อย่างบอกบอกก็คือมีงานให้เรารับหรือเลือกเนี่ยเข้ามาสองอย่างเนี่ยเราจะเลือกอันไหนอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องค่ะค่ะ และก็ทำนายในลักษณะ ไพ่ปริศนาธรรมนะคะ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเราหนักอยู่ณขณะนี้นะ เราก็จะต้องปลดนะคะพี่น้องนะ อ่าหนักสองบาเลยอย่างเงี้ยนะหนักสองบาเลยนะคะ พี่น้องนะปลดสักหนึ่งบานะคะ พี่น้อง ให้เราตัวเบานะคะ ให้เราตัวเบานะคะ อันนี้ก็น่าจะคิดได้นะ อย่างเช่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันหนักอยู่และคิดว่ามองไปแล้วว่าเราเนี่ยไปไม่ไหวแน่นอนนะเราก็ปลดซะนะคะพี่น้องค่ะนะและเราก็เริ่มต้นใหม่ได้ เพราะเราตัวเบาแล้วเราก็ไปไหวนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าหนักอยู่และไม่ปลดเราก็จะจมนะคะ ขึ้นไม่ได้อย่างนั้นเองนะพี่น้องวันพุธกลางวันนี้เป็นเป็นข้อคิดนะคะ ในทุกเรื่องนั่นแหละค่ะนะสำหรับไพ่ตัวนี้แล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพละค่ะ สุขภาพไม่ค่อยโอเคเนาะถ้าขึ้นสองดาบกับ The Hangman นี่ก็เกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่าจักรพรรดิเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือให้เป็นที่ปรึกษาได้เป็นอย่างดี ถ้าสมมุติว่าอึดอัดหาทางออกไม่ได้ที่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ยเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะปรึกษาท่านนี้นะคะ พี่น้องนะ เรามองคนข้างนะ จะเป็นหัวหน้าเราก็ได้ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหมดสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องวันพุธกลางวันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะนะคิดว่าสำเร็จนะคะในทุกๆเรื่องเลิกกลุ่มได้เลยค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขสองมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสี่นะคะ มีเลขสองมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสี่นะคะ พี่น้อง วันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนทำนายโดยรวมบอกว่าพระสังฆราชนะพี่น้องวันพุธกลางคืนดีให้พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะขึ้นเนาะตั้งแต่นี้ต่อไปขึ้นนะคะพี่น้องค่ะแน่ มีการวางแผนมีการจัดระบบระเบียบในการใช้ชีวิตนะนะคะหาความรู้ใส่ตนเองนี่แล้วก็ปฏิบัติธรรม ปล่อยวางเข้าใจชีวิตก็คือตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะในวันตั้งตั้งแต่วันพรุ่งนี้จริงๆแหละดีมาหลายวันแล้วเหมือนกันแล้วก็มีการเงินเข้ามารองเงินมีเงินเข้ามามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะ ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของการขายของต้องเจรจาเยอะๆนะคะอ่าเจรจาต่อรองบริการลูกค้านะคะเขาบอกว่าจะได้เงินมาจากคำพูดของเราเป็นหลักนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนขึ้นค่ะดีมากๆเลยนะคะแล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะเห็นไหม สังฆราชนะคะเดอะไอโลเฟนย้ำๆนะคะเพราะฉะนั้นสำเร็จกิจหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะแถมมีโชคมีลาภเข้ามามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างนะคะโอเคค่ะไม่พูดมากเจ็บคอค่ะดีมากๆมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลขห้านะคะมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขสามแล้วก็มีเลขห้านะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่า พี่น้องวันพฤหัสบดีเดินทางนะคะ ปัญหาอุปสรรคมีเหนื่อยหน่อยนะคะเดินทางปัญหาอุปสรรคมีเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ย ก็จะผ่านไปได้นะคะในทุกๆเรื่องนั่นเองนะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะอ่าสุขภาพไม่ค่อยโอเคโรคเก่าจะกำเริบนะคะพี่น้องนะนี่อย่างนี้เลยนะแล้วก็หนักนะคะแล้วก็หนักนะหนักหมายความว่าไข้แล้วเนี่ยล้มเลยนะพี่น้องวันพฤหัสบดีให้ระมัดระวังนะ ระมัดระวังเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งและ การที่เราเกิดความโลภเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันระมัดระวังเรื่องของสิ่งที่ไม่ถูกต้องงานที่เป็นสีดำงานที่เป็นสีเทาๆงานที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะพี่น้องคะพี่น้องวันพฤหัสบดีโชว์เรื่องนี้นะคะแต่ยังคงที่จะควบคุมสถานการณ์ได้อยู่นะด้วยราชินีถือถ้วยเนาะพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ย อ่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า คือคนเกิด วันพฤหัสบดีก็คือวันครูอาจารย์อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรนั้นเขาบอกว่าเราจะต้องสายขาวไว้จะดีมากๆเลยนะคะพี่น้องคะถ้าเกิดว่าขึ้นซาตานแบบนี้ก็คือเตือนเตือนเรื่องนี้นะรวมถึงเรื่องของ ชู้สาวด้วยนะคะพี่น้องนะไม่โอเคเลยนะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าและก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ไม่สบายค่ะไม่สบายค่ะนะแล้วก็เครียดตึงเครียดโรคเก่านะกำเริบเลยถ้าเป็นแบบนี้นะ เรื่องเดียวล่ะ พรุ่งนี้หรือก่อนหน้านี้เป็นมาแล้วและพรุ่งนี้นะคะต้องอยู่กับที่ ไม่ออกไปไหนพักผ่อนอย่างเดียวนะคะพี่น้องนะมันถึงจะโอเคในวันจันทร์นะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขสองนะคะมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขสองนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะจ๊ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนทำนายโดยรวมค่ะพี่น้องวันศุกร์ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะมีเงินเข้ามานะคะ โชคดีนะคะ ในเรื่องของการเงินเงินสดๆอย่างนี้ การเงินได้มาจาก เอ่อเขาเรียกว่า ผู้หญิงนะคะเป็นตัวนำโชคลาภหรือนำการเงินมาให้นะคะอย่างนี้หรือมีความรู้สึกว่าถ้าเรามองในลักษณะของการช่วยเหลือ นะ คนที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะช่วยเหลือเรา เป็นอย่างดีคือพี่น้องวันศุกร์นะคะผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะนี่แล้วก็ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าร่วมฉลองอะไรสักอย่างในความสำเร็จอ่าอย่างนี้นะคะได้เงินมานะก้อนแล้วก็ฉลองกันอ่าหรือขายสินค้าได้นะคะอ่าเป็นทีมเป็นทีมงานแล้วมาฉลองกันอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็โชคดีมีโชคมีลาภโชคดีจากคนรักบริวารนะคะถ้าเป็นแบบนี้สามถ้วยกับเดอะซันก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคนรักนะคะคนรักของเรานะคะบริวารคนรักทั้งหมดเกื้อหนุนนะคะพี่น้องนะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ถ้าขึ้นไพ่ตัวนี้จริงๆแล้วก็บอกว่าฉลองมงคลสมรสก็ได้นะคะพี่น้องแต่วัน อาทิตย์นั้นไม่มีใครก็แต่งงานกันมีความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนั้นก็คือหมายความว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีฉลองความสำเร็จอ่าการงานหรือได้เงินฟุกๆหรืออย่างไรนี่นะคะเป็นการฉลองนะคะความสำเร็จนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ขึ้นค่ะขึ้นค่ะนะโอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่าเริ่มเข้าใจการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นเป็นสมถะสมดุลปล่อยวางนะคะแล้วก็พบทางออกทางสว่างนะถึงแม้ว่าจะเป็นทางสว่างจากแสงตะเกียงพี่น้องวันศุกร์ก็มีความรู้สึกว่า อ่าดีดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะแล้วก็หาความรู้ใส่ตนเองปฏิบัติธรรมนะคะนี่อย่างนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับพี่น้องวันศุกร์ขึ้นแล้วนะคะพี่น้องวันศุกร์ขึ้นยาวเลยนะคะอย่างนี้ดันไปอีกหนึ่งวันนะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเก้ามีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะมีเลขเก้ามีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะทำนายโดยรวมเช่นเดียวกันนะบอกว่า อ่าบอกว่าพี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์มีการจัดการเรื่องของรถอย่างนี้นะคะอย่างเช่นถ้าสมมติเราจะขายรถก็จะได้ราคาเนี่ยนะขายรถเทิร์นรถก็จะได้ราคานะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะอ่าแล้วก็โชคดีในเรื่องของคนรักนะอย่างนี้นะคะเกื้อหนุนอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นี่มีเงินเข้ามาหรือในขณะเดียวกันก็ จะประมาณว่าถ้าเรามีรถประจำตัวและเราจะต้องจ่ายเงินไปกับเขาก่อนหน้านี้เขาก็จะนำโชคนำลาภมาให้เราอย่างนี้นะคะหรือได้เงินส่วนที่ ใช้ไปกับเขาเนี่ยกลับมานะแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางในวันพรุ่งนี้นะคะมีแผนในการเดินทางเนาะติดต่อประสานงานเจรจาหาลูกค้าสำเร็จนะคะสำหรับสามไม้เท้านะคะแล้วก็มีพลังทำงานลุยๆสู้ไม่ถอยพี่น้องวันเสาร์ขึ้นอีกหนึ่งวันนะคะพี่น้องวันเสาร์ขึ้นอีกหนึ่งวันนะคะอ่าอย่างนี้เลยนะคะดีมากๆค่ะแล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่า The World นะพี่น้องวันเสาร์ไม่พูดมากเจ็บคอต่อไปนี้ขึ้นขึ้นยาวนะคะอุดมสมบูรณ์ในทุกๆเรื่องพบทางออกทุกเรื่องเลยนะคะบริวารเกื้อหนุนนะคะคือพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรนะคะให้พี่น้องของป้าหมอทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงและก็เฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ